รถกระบะสภาพสวยๆผ่อนสบายๆแค่เดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ Mitsubishi Triton Mega Cab เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เบนซินติดแก๊ส CNG จากโรงงานเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสี่ โปรโมชั่นของเราที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เข้ามาชมรถด้านในกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ขับง่ายได้เกียร์ธรรมดาด้วยนะ แล้วก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ แม็กลายสวยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต แอร์แบ็ก กุญแจรีโมท ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า เกียร์ธรรมดา เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ของ Sony ค่ะ กระบะหลังขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ สะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ ติดแก๊สด้านหลังค่ะ ปลอดภัยไร้กังวลเลยนะคะ CNG โรงงานค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี S I นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ